ณวัฒน์ตอบแล้วทำไมตำรวจเดินเรื่องไวปมชาล็อตโดนแก๊งคอลตุ๋นสูญ 4 ล้าน จากกรณีที่ชาล็อตถูกกลโกงมิจฉาชีพหลอกโอนเงินสูญไปกว่า 4 ล้านบาทเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่เป็นที่เรียบร้อย ต่อมาเจ้าหน้าที่แถลงความคืบหน้าจับกุมเจ้าของบัญชีที่รับโอนเงิน เชื่อว่าไม่ใช่บัญชีม้าน่าจะเป็นหนึ่งในขบวนการมิจฉาชีพ ทำให้หลายคนมองการทำงานของตำรวจว่าชาล็อตซึ่งเป็นคนมีชื่อเสียงทำให้ตำรวจจับกุมผู้ก่อเหตุได้ไวมากหากเทียบกับคดีของคนธรรมดาทั่วไปเรื่องเกิดมานานหลายปีแต่คดีกลับไม่คืบ ด้านณวัฒน์ อิสรไกรศีลบิ๊กบอสมิสแกรนด์ได้กล่าวถึงกรณีดังกล่าวว่าเอาจริงๆเรื่องรอคนรู้จักตนก็โดนเยอะต้องรอจริงๆมันเป็นเรื่องธรรมชาติไม่แอบนะต้องยอมรับว่าเราเป็นคนสาธารณะมันเลยทำให้เราร้องได้เร็วกว่าเสียงเราดังกว่า ทีนี้มันเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้เนื่องจากมันมาจากตัวเราแต่เจ้าหน้าที่ก็ทำงานเต็มที่แล้วแหละในทุกเคสเพียงแต่ว่าอาจจะมีคนตามแล้วเหนื่อยก็หยุดไปท้อไปบางมีไม่เยอะมากต่างคนต่างท้อก็เงียบกันไป ถ้าไม่ได้ดั่งใจตนให้ข้อคิดว่าโซเชียลเป็นประการสำคัญคุณร้องออกมาทางโซเชียลดังๆเลยเขามีเพจหลายเพจที่รับร้องเรียนแค่พิมพ์แล้วส่งไปหาเขาขอให้เป็นข้อมูลที่แท้จริงเดี๋ยวนี้ตำรวจต้องลุกขึ้น เพราะถ้าเกิดทำช้าเก้าอี้ก็คลอนทำช้าคนก็ด่าคนด่าไม่ผิดด่าไปเลยต้องโซเชียลให้หนักๆอยู่ที่เราด้วยนะเขาทำงานเต็มที่แต่บางทีมันตันมันก็หยุดอยู่เฉยๆ